สวัสดีค่ะ <laughs> ทักทายกันก่อน โอเค กลับรถในปั๊มอีส โอ้ยขับรถผ่านมาหลายทีแล้วสะดุดตาประตูแดงเนี่ยแหละ นี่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 จอดตรงไหนได้นะ ข้างหน้าเลยได้ไหม สวัสดีค่ะ นี่เจ๊ต่ายอยู่ซอยลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดสะดุดตาร้านนี้ร้านประตูแดงแป๊ดเลย นี่ก็คือจะจอดรถหน้าร้านจอดทั้งสองฝั่ง ดูดูดู paamaahouse ไปดูประตูแดงแป๊ด เปิดสิบเอ็ดโมงปิดสามทุ่ม อืม จะมีเมนูเสร็จ <laughs> เชื่อแล้วว่าแซ่บ ฉุน อืมอ๋อโต๊ะข้างๆเขาสั่งสปาเกตตี้ขี้เมา อืม หอม <laughs> โอ้ยน่ากินนะแอบชำเลืองโต๊ะข้างๆก่อนนี่เดี๋ยวเจ๊ต่ายจะสั่งเมนูนี้ด้วย ใส่เป็นกล่อง Box จิ๋วสามชั้นกรอบหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท เป็นหมูสามชั้นกรอบทอดกรอบนะจะมาเป็นเซตอย่างนี้ใคร เอ่ออยากสั่งกลับบ้านก็จะมีบริการสั่งกลับบ้านด้วย หรือใครจะมานั่งกินในร้านบรรยากาศดีๆนะเนี่ยแหละบรรยากาศอบอุ่นไหมอ่ะ <laughs> ก็มาได้อยู่ซอยลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ด ร้านเปิด สิบเอ็ดโมงจนถึงสามทุ่ม มาแล้วเหลา แซลมอนร้า หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทดูจานดูจาน เหลายอไข่แดงร้าหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเจ๊ต่ายสั่งมาเยอะอย่างนี้เพื่อต้องการรีวิวนะกินไม่หมด <laughs> ไปชิมน้ำปลาร้าก่อนดีกว่าน้ำปลาร้าเพียวๆ หอมปลาร้า มีหน้าบอกเป็นสูตรพิเศษของร้านนะน้ำปลาร้า รู้สึกว่าแบบน้ำลายสออยู่ตรงปาก <laughs> ยังไม่เข้าปาก อืม หมูยอเหมือนผสมพริกไทยด้วยอ่ะไม่ผสมแป้ง เรามากินจานนี้เหลารวมเหลารวมเหลารวมมีไข่แดงมีกุ้งสดจากสะพานปลามหาชัย กุ้งสดสดตัวใหญ่ๆเดี๋ยวให้ดูอุ้ย กระเด็น ดูดูดูตัวใหญ่ไหม เดี๋ยวหาว่าโม อืม อืม หวาน <laughs> ปิดปากก่อน อืม ปลาแซลมอนนำเข้ามาจากนอร์เวย์เกรดซาซิมินะอืม อืม เนื้อเด้งเชีย คือสี่เหล่านี้นะถ้าเกิดว่าเป็นจานหมูยออ่ะจะมีไข่แดง แต่ถ้าเป็นแซลมอนกับกุ้งเหลากุ้งอ่ะจะไม่มีไข่แดงแต่ถ้าใครแบบเลือกไม่ถูกก็สั่งรวมรวมก็จะมีไข่แดงมีปลาแซลมอนมีกุ้งสดมีหมูยอ แต่ขอบอกว่าแนะนำนะสั่งรวมมาเลยดีกว่าไข่แดงรสหวานมันในตัว มีดารามากินร้านนี้ด้วยเห็นไหม ออกรายการทีวีด้วยนะ นี่นี่นี่แนนชลิตแนนชลิตา เออนั่นแหละเดี๋ยวไปดูใกล้ๆเดี๋ยวไปดูใกล้ๆมีใครบ้างนะนี่ถ้าใครมาร้านนี้นะก็ถ้าใครแบบอยากจะนัดสังสรรค์ปาร์ตี้เป็นกลุ่มนี่ขึ้นไปชั้นบนได้ชั้นลอยชั้นลอย เออถามเจ้าของร้านเมื่อกี้มาแล้ว <laughs> มามาชิมมาชิมบล็อก ใช้มือเปิบเลยแล้วกันนะ มือล้างแล้วทุกครั้งนะคะมือสะอาดค่ะ คอหมูย่างข้าวเหนียวมันต้องปั้นฮะ มันถึงแบบ แซ่บหลายเด้อ <laughs> นี่จิ้มน้ำจิ้มปลาร้าสูตรเด็ดของที่นี่นะคอหมูย่างเอาชิ้นใหญ่ๆไม่ค่อยโลภเลยอ่ะเอาชิ้นใหญ่ๆไอ้ ชิมเพียวๆก่อนแล้วค่อยจิ้มน้ำจิ้ม อืม อืม น้ำจิ้มปลาร้า มันไม่ค่อยติดขึ้นมาน้ำจิ้มเนื้อเข้มข้นไงเห็นปะเนื้อเยอะมาก มันไม่ใช่แบบเป็นน้ำเหลวๆใสๆน้ำจิ้มอ่ะนี่ ข้าวเหนียวจุ่มน้ำจิ้มปลาร้า อืม ชิ้นพอดีคำ <laughs> คือน้ำจิ้มปลาร้าเขามีเนื้อด้วยไง อยากกินเนื้อติดมาด้วย ใช้ช้อน นี่เขาบอกว่าอยากให้แซ่บนัวข้าวเหนียวต้องปั้น เขาบอกมาเขาบอกมาเขาคือใคร อืม สันคอหมูทอด คือหมูจะนุ่มๆใช่ไหมแต่เด็ดตรงน้ำจิ้มเนี่ยแหละน้ำจิ้มปลาร้าคือเหมือนเหมือนมีเนื้อเนื้อคือไม่ใช่แค่น้ำจิ้มเหลวๆว่ะแล้วกินคลุกกับข้าวเหนียวปั้นนะโหย แซ่บต้องมาลองชิมดูนี่นี่ไปจานต่อไปข้าวเหนียวถุงเดิมเนี่ยแหละ เป็นปลาสลิดทอดนะน้ำพริกตาแดง อืม จิ้มหน่อย อืม อืม ปลาสลิดทอดนะทอดได้กรอบมากคือจริงๆนะอาหารแซ่บๆเจริญอาหารมากเลยอ่ะ ไม่น่าทำไมคนถึงชอบนิยมอาหารแซ่บกัน พักความเผ็ดแป๊บนึงนะ ตาเยิ้มเลย หยุดพักเบรกไปพักใหญ่ <laughs> คือน้ำพริกที่เนี่ยจะใส่พริกแห้งไงคือยิ่งกินจะยิ่งเพิ่มระดับความเผ็ด เจ๊ต่ายซัดไปเต็มๆหลายคำเลย <laughs> ตอนนี้เผ็ดก็เลยมีหน้าอยู่ไปอยู่มาร้อนไงเลยเจ้าของร้านปรับระดับแอร์ให้เย็นขึ้น เผ็ดสุซ่า <laughs> หมูสามชั้นทอดกรอบกระเทียมเจียวนี่น้ำจิ้มแจ่วข้นๆเลย โหหมูเยอะนะเนี่ยหมูสามชั้นนี่นี่ให้ดูชิ้นหนาหนา <laughs> เซตเนี้ยหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ส่วนเซตอื่นๆน่ะสันคอหมูทอดปลาสลิดแล้วก็ปีกไก่ทอดจิ๋วเออร้อยสามสิบเก้ามีหมูทอดนี้เยอะไงก็เลยร้อยห้าสิบเก้าหมูแพงเมื่อไหร่จะได้เข้าปาก <laughs> กินแล้วนะ อืมอืม หมูนุ่ม อืม หมูสามชั้นทอดกรอบนะ จะบอกว่าสงสัยหมูเขาคงหมักมามาดีอะคือหมูกัดไปอะหมูนุ่ม แล้วข้างนอกอะหมู ข้างนอกอะจะกรอบ อืมอร่อยแล้วก็เจอน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มแจ่วจะหวานหวานเปรี้ยวๆนะ น้ำข้นๆ คือดูจากบรรยากาศร้านอะ บรรยากาศเหมือนไม่น่าจะเป็นอาหารอีสานแซ่บนะ จริงๆอ่ะเขาก็ไม่ได้ขายแต่อาหารอีสานไงเขาก็จะมีเมนูพิซซ่า เมนูสเต็กเออเมนูอื่นด้วย เดี๋ยวให้ดูเมนูคร่าวๆ จะดูรายการเมนูอาหารอื่นนะ เข้าไปดูในร้านเพจของร้านค้าเองละกัน เจ๊ต่ายจะลงไว้ใต้คลิปนะ รอบนี้ขอเวลากินก่อน นะ มันมีนี่มีน้ำพันน้ำมิบเบอรี่ น้ำเวอร์จิน อ้าว มียาสีฟันขายด้วยอ่ะ ที่แรกตั้งอ่ะ คิดว่าโฟมล้างหน้า อ๋อ สงสัยเขาตั้งใจใครมากินปลาร้าปากเหม็นนี่เลยแปรงสีฟันต่อ <laughs> ค่ะ
ขอขอบคุณทุกยอดวิวที่เข้ามาดู ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแค่หนึ่งวิวก็ดีใจละค่ะ แล้วเราจะทำคลิปที่มีประโยชน์มาเรื่อยๆ ติดตามเจอกันคลิปหน้าค่ะ